สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับเกมที่ผมลองซื้อมาเล่นด้วยความอยากรู้ว่ามันสนุกยังไงนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยครับ หลายๆคนเขาเรียกว่า Pop It นะครับผม หรือว่าเกม Push Pop อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ แก้เครียดนะครับ เป็นปุ่มแบบกดลงไปนะครับผม แต่ว่าเจ้านี่เนี่ยมันดีกว่าที่มันมีปุ่ม reset นะครับ แล้วก็มีเกมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ มีเกมโหมดต่างๆได้ครับ ตัวนี้เนี่ยครับผมซื้อมานะครับอยู่ใน เจ้าตัวนี้นะครับผมซื้อมาราคาถือว่าถูกมากนะครับผมอยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ100 บาทเท่านั้นเองครับผมก็เรียกว่าสนุกง่ายๆนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีตัวกล่องมีคู่มือภาษาอังกฤษให้นะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคำอธิบายที่เขาเขียนมาเนี่ยค่อนข้างฟังแล้วแปลกๆหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นให้ดูด้วย เจ้า Pop It อันนี้เนี่ยครับเขาอาศัยถ่าน 3A นะครับจำนวน 3 ก้อนนะครับ นี่ผมก็ เปิดให้ดูนะครับว่าใส่ถ่าน 3A นะครับผมในคู่มือเขาเขียนว่าไม่แนะนำถ่านชาร์จนะครับ ให้ใช้ถ่านธรรมดาแทน ก็ใส่ถ่านธรรมดาเข้าไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ปิดก็อย่าลืมนะครับ ที่จะขันสกรูให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ขันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดได้เลย ปุ่มบนเครื่องเนี่ยครับ หลักๆก็มีปุ่มเปิดนะครับ
Welcome to the push game.
แล้วก็ปุ่มเลือกโหมดนะครับ แล้วก็ปุ่มเสียงนะครับ อย่างเงี้ยเสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับ ลดเสียงลงได้นะครับผม หรือจะปิดเสียงไปเลยก็ได้นะครับ
Push up the back seat and start the game.
เอาเสียงประมาณนี้ละกันนะครับผม ถัดมานะครับ ปุ่มกลางนะครับ เปิดกับปิดนะครับ
Welcome to the push game.
เปิดปุ๊บเนี่ยครับเขาก็จะเริ่มมาโหมด 1 เลยครับ โหมดแรกนะครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับ ตามในคู่มือเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 4 โหมด ก็คือโหมด Stage นะครับ หรือ Breakthrough นะครับผม เล่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด 30 ด่านครับ แบบที่ 2 Memory Mode นะครับผม มีทั้งหมด 9 ด่านนะครับผม เป็นเกมความจำนะครับ โหมดที่ 3 เป็น Score Mode นะครับผม ก็คือเล่นภายใน 1 นาทีนะครับผม กดได้มากเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับ และโหมดสุดท้าย เป็น Multiplayer นะครับ ก็ไว้แข่งกับเพื่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะต้องต่อยังไงนะครับ แต่ว่าโอเค เอาเป็นว่าผมจะเล่นโหมด 1-3 ให้ดูแล้วกันนะครับผม โหมดแรกครับ Stage Mode นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกด่านได้ ด่านทั้งหมดมี 30 ด่าน ถ้าเรากดปุ่มตัวแรกนะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นการเลือกด่านนะครับ
8, level 9, level 10, level 11,
ด่านแต่ละด่านเนี่ยครับมันจะเพิ่มความเร็วในการกดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่
level 12, level 13,
5 ด่านย่อยอีกต่างหากนะครับ
level 15,
เนี่ยเลเวล30 คือสูงสุดนะครับ
level 1,
เดี๋ยวผมจะเอาเลเวลประมาณต้นๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าเราจะเอาด่าน 3 เราก็กดลงไปนะครับ
Level 2, level 3.
เลเวล3นะครับแล้วก็กดดันขึ้นมานะครับกดปุ่มด้านหลังไปนะครับเด้งขึ้นมา นะครับ มันต้องกดลึกหน่อยนะครับ ผ่านด่านแล้วครับ ไปด่าน 4โหมดที่2นะครับโหมด ความจำนะครับ
Memory mode.
ก็จะมีทั้งหมด9ด่านถ้าเรากดไปนะครับ
Level 2.
เลือกด่าน2 ด่าน 3นะครับมันจะเพิ่มความยากในการจำขึ้นไปเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม
Level 3.
เขาก็จะขึ้นมานะครับ1 2 3 4นะครับ เราก็กดตาม1 2 3 4แล้วก็กดเด้งขึ้นมานะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4แล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ1 2 3 4โอเค1 2 3 4สำหรับโหมด Memory เนี่ยครับเราก็กดตามด่านครับส่วนด่านที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับความยากมันก็คือจำนวนปุ่มที่กดให้จำเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนั่นเองครับส่วนโหมดที่3นะครับก็คือโหมด กดภายใน1นาทีนะครับได้กี่ครั้งนะครับผม
Push up scoring mode.
อันนี้ไม่มีโหมดให้เลือกนะครับมีแค่โหมดเดียวนะครับกดเร็วเท่าไหร่ก็ดันขึ้นมาให้มันเร็วเท่านั้นนะภายใน1นาทีกดได้มากเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ
The highest record, 0.
ตอนนี้สกอร์มันเท่ากับ0นะครับเพราะทุกครั้งที่เอาถ่านออกนะครับ คะแนนจะเท่ากับ0เลย เริ่มกันนะครับ เรากดตามไปเรื่อยๆนะครับ ภายใน1นาทีกดได้มากที่สุดเท่าไหร่ ก็เท่านั้นเลยนะครับเราต้องออกแรงกดหน่อยหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นการบริหารนิ้วนะครับผม
Time's up. The final score, 90 points.
คะแนนทั้งหมดเขาก็บอกมาว่าได้เท่ากับ 90 คะแนนนะครับผม โหมดที่ 4 ก็คือโหมดแข่งกับเพื่อนนะครับ อาจจะใช้เครื่องเดียวกันเล่นนะครับ แล้วก็กดไป
Seat and start the game.
ประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็สำหรับเด็กๆก็น่าจะชอบนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ไว้ฝึก ความจำอะไรเงี้ย ฝึกการเล่น ฝึกการบริหารข้อมือ นิ้วมืออะไรเงี้ย ก็น่าจะเล่นได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็น่าจะชอบด้วยนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ผมเป็นคนที่นิ้วโป้งอาจจะใหญ่นะครับผม เล่นแล้วก็รู้สึกเหมือนกันนะครับ เวลากดมันต้องกดค่อนข้างที่จะแรงให้ถึงปุ่มที่อยู่ข้างในครับผม มันจะมีปุ่มนูนๆเล็กๆข้างในครับ ถ้าเรากดไม่โดนบางทีก็ต้องกดย้ำเข้าไปอีกทีเหมือนกัน ซึ่งอย่างนี้ครับ ผมก็ได้แผลมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ จากการเล่นนะครับ นิ้วมันก็เสียดสีนะครับ เพราะว่า มันใหญ่นั่นเองครับ อันนี้คือเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ กว่าจะมาอธิบายได้หรือรีวิวได้ครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดนะครับ ก็คือคนที่มีเล็บนะครับผม ถ้าเรามีเล็บนิ้วที่ยาวนะครับ ข้อเสียก็คือทำให้เล็บเรานะครับ จิ้มกดเข้าไปแล้วก็ อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบแค่กดแบบ เอานิ้วดันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเงี้ยเข้าไปซะทีเดียว แต่มันต้องเอานิ้วแบบทะลวงเข้าไปเลยครับ เพื่อให้มันกดถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ แรงที่เรากดไปถ้าเรามีเล็บเนี่ยมันก็จะจิกเข้าไปจนทะลุด้วยนั่นเองครับ รวมๆก็เป็นของเล่นที่ ไม่แพงนะครับผม ราคา100เดียวนะครับถ่านอีก 3 ก้อนก็อาจจะไม่เกิน 30 บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม หามาใส่กันได้ไม่ยากครับ แล้วก็เล่นได้สนุกสนุกเพลินๆนะครับ ก็คือสำหรับผมเนี่ยก็มองว่าเป็นเครื่องเล่นที่ สนุกสำหรับเด็กๆนะครับ ซื้อให้เด็กเล่นก็อาจจะชอบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกระแสที่เขาเล่นอยู่ในโรงเรียนนั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย